เอาละครับทุกคนครับนี่เราก็มาถึง เมืองโคราชเรียบร้อยนะครับ ก็ เดินไปขึ้นสะพานลอย ไปเดี๋ยวพาไปเดอะมอลล์ครับผมนู่นเดอะมอลล์ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นู่นเดอะมอลล์ครับผมเดอะมอลล์อยู่ฝั่งนู้นครับผม แม่ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานลอยกันนะครับ เอาละครับนี่มาถึงเรียบร้อยครับผม ปุ๊บปุ๊บ พอ มาถึงแล้วก่อนอื่นก็ต้องหาห้องน้ำก่อน นะครับผม อ๋อ เอาละครับนี่มาถึงเรียบร้อยครับผมห้างของเรานะครับ มาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปเดินหากัน โอ้ อย่างแรกมาถึงครับผม มาถึงก็ต้องหาห้องน้ำก่อนนะครับ มาถึงอย่างแรกก็ต้องหาห้องน้ำก่อนอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อแผนผังเหรอ แผนผังครับผมเป็นแผนผังนะครับ
ห้องน้ำอยู่ไส
ห้องน้ำหาห้องน้ำครับผม <laughs> ห้องน้ำอยู่ไหนวะ หาไหม อ๋อ หาห้องน้ำครับผม ช่วงนี้ก็ต้องเดินหาห้องน้ำกันต่อไปนะครับ เดินหาห้องน้ำกันต่อไปครับผม นี่ครับ บรรยากาศที่เทอร์มินอลครับผมวันที่5นะครับ โอ้โหมีพัดลมใหญ่ด้วย <laughs> มีเสื้อผ้าเด็กนะครับผม นี่ไงเป็นที่โล่งๆมันต้องมีห้องน้ำสิ หากันต่อไป นั่นไงห้องน้ำ เอาละทุกคนเราเจอแล้วห้องน้ำ นู่นนะผม
ขึ้นมาถึงห้างเสร็จ
เราเจอห้องน้ำแล้วครับไปครับผม นี่ครับผมเรามาดูทางไปห้องน้ำนะครับ
ได้ยินเพลงไหนใครบอกเลย
นะ
ใครบอก
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
ไอ้คนไทย
โอ้โหดูไฟดูไฟดิทุกคน แหม นี่ครับห้องน้ำฝั่งนู้นห้องน้ำหญิงนะครับ นี่เป็นห้องน้ำชายนะครับผม โอเค อยากทำอะไรก็ทำเลยนะครับ สะอาดมากครับผม นี่คือวิธีการล้างมือ <laughs> นี่ครับโอ้ แค่หย่อนมือเข้าไปครับผมไหลเลยออกปั๊บหยุดนี่ ไปกันต่อครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับผมมาห้องน้ำครับไปกันครับ